สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง มาดูโอ้นี่พี่น้อง ผมเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว ในที่สุดนี่ครับ
ไกลว่าได
นี่หมดพี่น้อง นี่ซ้ำเนี่ย
โลกหมุนนะครับตอนนี้
พี่น้องครับปาดครับ อ้าวจอกระติดและบาดเนี่ย นี่พี่น้องอ้าวเจอแล้วพี่น้อง โอ้พี่น้องเริ่มแล้วพี่น้องทดสอบแล้วพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวนี่ครับพี่น้องโอ้เอา เขย่าเขย่าถอดเลย เอาขึ้นเลยถอดขึ้นเลย เอาปุ้ยปุ้ยเอาขึ้นเลยปุ้ย นี่ครับพี่น้องโอ้ พี่น้องในที่สุด เริ่มแล้วไปครับ ไปคนหน่อยไปคนหน่อยไป คนหน่อยขึ้นคนหน่อย
คนไหนขึ้นวะ
เอาทัดขึ้นทัดขึ้น โอ้นี่พี่น้อง สุดยอดเลย นี่ครับพี่น้องโอ้ โห นี่ครับพี่น้อง ศาสตร์ก็เริ่มมาแล้วพี่น้องศาสตร์ก็เริ่มมาแล้ว นั่นแปลเลยใส่น็อต โอ้ยพี่น้องบุก ยันยินโอ้ยพี่น้อง นี่พี่น้อง เขาอยู่นี่เขาโอ้ พี่น้องเออเขาท่าเขาท่า เอาพี่น้องครับเห็นแล้วครับพี่น้องนี่ครับ
เรื่องของวินเราหมุนเร็วไป นักร้องวินเลยหมุนเร็วไป
พอบัตรไปนักร้องบัตรขึ้นมันก็บอลปานไหนดอก
อยู่อยู่แล้วมันหมุนเร็ว
อันนี้เสียบไฟจากเครื่องปั่นมันบ่ มันบ่เข้าไปต่อจากปั่นเครื่องปั่นมันบ่
อาจารย์มาต้องย่างเลยบ่ต้องมาต่อ
มันบ่ต่อจากเครื่องปั่นมันบ่ โอเคได้ได้เอาป้าป้าไปเดี๋ยวขึ้นป้า นี่ครับพี่น้อง มันเนี่ยอาจจะบ่เต็มที่ครับมันนี่เพราะว่ามันแคบพี่น้องสถานที่เนาะ ระบบเสียงใหม่จอ LED อลังการ ลุงสวัสดีครับ ลุงจะเห็นไปของเด่นไหมฮะ
เอ้า ข้างหลังเลยครับ เขาเอิ้นหยังไง
มานี่มานี่อ้วนอ้วนก็ตัวอ้วนอ้วน
ข้างหลังมาบ่
อ้วน
จะได้เบิ่งทีเดียว
อ้วนก็ตัวให้ลุงแล้วนั่นด้วยขึ้นเบิ้งขึ้นเบิ้งนิดนึง ขึ้นเบิ้งขึ้นนิดนึง
เฮ้ยรอกันนี่
หมอมาขึ้นเนี่ยขึ้นต้องควายขึ้น เออ เอามาเดี๋ยวแล้วมาเดี๋ยวไหม
บ่แม่นแล้วบ่แม่น
ทำไม มันคือบ่ได้
หยุดมอเตอร์ เอามาเป็นมอเตอร์มันอันนี้นะที่เป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้ละ
นี่ที่ทว่าให้เป็นแบบว่า
หมุนแล้ววะเนี่ย
ที่วินหัวเรือ
เออเจ้าชิ้นนี่ดอกเขาเจ้าฝึกไว้ดอก นี่แหละสาวหน่อยแล้วมันโชคมีอย่างต้องพัฒนาเนี่ย
มือแรกพ่อแม่นบ่เนี่ย
วันแรก ลุงจะเป็นอย่างมากขึ้นหน้าใสนะ
ฮะ
เป็นอย่างมากขึ้นหน้าใสนะ
เอามันกัดใจยังที่ตลอดล่ะครับ
มาไปลงมาลง
เออเนี่ย
ลงมามามาขึ้นเลย
เออ
นี่ครับพี่น้องลุง
เออขอทางไหม
นะ นะคือมาลุง
ตอนเบรกด้วยมั้ยเนี่ย
มันสิมีอยู่แต่นี่หมดโค้ด นี่เจ้าเมื่อเจ้าไปยืนนี่นี่
โอ้นึกว่ามันติดจึกเออที่มัน
เห็นบ่ บอเห็นบ่
นิ่มอยู่
อยู่บ่เกิน3 รอบละ
เอ้ยอันนี้หมุนปะ
บอทำมายืนเวลาลองนี่
โอ้อันนี้ว่าหมุน
ประทานได้นะ นี่มาโอเคมา ทีมจอช่วยข่อยแล้วเนี่ย ทีมจอดูแลได้เนี่ย
แน่นเหรอ
ฮะ เออกลับมาเบิ่งตัวมาแก้ไขกันเอาละ
เอ้ยต้องมา
โอเคหาวิธีแก้ไขเอาเรา
ยังมีเวลากับเราหมุนมันที่ละ
แม้ต้องหมุนไว้ถูกต้องหาวิธีเด้อ แนะนำบอกเพิ่น
ตอนเล็กกำลังมันเด้งออกมาเติมได้
โอ้
เดี๋ยวถ้าเกิ
หาลอกแล้ว
ดพื้นมันบ่เรียบมันสินั่นได้ซื่อเด้แม่นมันต้องให้เฮ็ดให้พื้นมัน
มันกระเด้งตึ้มต่ำดอก เขาหาวิธีเด้อ
ต้องพื้นมันต้องได้
ลุง บอกเลยว่ามันนี่นิมิตหมายอันนี้คือ เด็กมมสมานะเยอะนะบอกมาเลย ก็จะมาปูสายไม่ได้มมสได้เนี่ยเริ่มมาแล้ว วันนี้ทีมงานเราบอกไงแดนเซอร์ต้องเอาเต็มที่ครับ
แต่ว่าสนามนี่งามว่ะ
ครับเพราะว่า วงหนึ่งก็เลยมาบอสจะย้ำเลยว่าวันนี้ต้องให้เต็มที่เพราะว่าทั้งราชภัฏทั้งมมสคือเขา เป๊ะนะเรื่องนาฏศิลป์
เอา จากนั้นก็ร้องเพิ่นว่าเอานี่ขึ้นแล้วก็แล้วซั่นเด้อเฮาอะแม่นบ่
เออแล้วตัวกระเซ้าตัว
โอเค ไปครับ
นี่พี่น้องเอาผมกันไหนก่อน นี่ครับน้องคนหน่อยเนาะ
เบิด
นี่พี่น้อง ตึ้มตึ้มแม่เศร้าขึ้นแม่ นี่พี่น้อง เอา วันนี้ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องมันใส่ได้บ่เต็มพี่น้องเพราะสถานที่มันจำกัดแห้งเนาะ ที่ประมาณนี้แหละพี่น้องไง ได้ย่นลงหลายอยู่
มันเอียงเขาร้อยขึ้นบวกกัน เข้ามันเอียงเนี่ย ตามกว่าเก่า
เออขอท่าขอท่า สุดยอดสุดยอด อันนี้ครูปอยเห็นแล้วใช่ไหมเนี่ย ว่าน อันนี้ครูปอเห็นแล้วใช่ไหมครูปอเขารู้แล้วใช่ไหม กดยังไงอะไรเงี้ยรีโมทโอเคครับเอารีโมทไปครูปอด้วย รีโมท เด็กน้อยไปให้แล้ว
ไม่มี
อยู่กับใครอ้วน เอาไหมครูปอเนี่ย <laughs> วันนี้เรียกมมสมาหลายหลายมาปูศาสตร์เต้เป็นตัวคณะอันนาฏศิลป์
แม่นอยู่บ่
จ้าเขาบอกจ้า
คือศาสตร์น้อยแท้คือบ่มากูเลยล่ะ
กำลังมาครับเขากำลังสิมากันอีก วันนี้ครูปอจัดเต็มครับเพราะว่าวันนี้เรามาเล่นอยู่ดงนาฏศิลป์ครับ เนี่ยเอามาบอกแล้วนะ เราหูยมั้งเนาะ นี่ on off นั่นแหละ off ซ้ายขวาตัวนี้แหละ คือหยุดตัวนี้
เอ้าคือบ่หยุด
เดี๋ยวตอนหยุดใจเย็น
มันกดแล้วมันต้องหยุดเลย
ว่านมันกดแล้วต้องหยุดเลยไม่ใช่หรือว่าน ไม่จะปิดไงจะหยุดไง
ไม่กดแล้วไม่หยุดอ่ะ ผ่านไหมเปล่า
บอนะ
โอ้คีย์บอร์ดอยู่ข้างล่างคนตรงนี้คู่ต้องอยู่ข้างล่าง
ครูลองอยู่ข้างล่าง
สัญญาณมันบอลให้เขานี่เลย
<laughs> อยู่ตรงไหนตัวคุมรีโมทอยู่ตรงไหน พี่น้องครับพอดีเห็นบอลไม่เลยบอโม่สอ เอาลองเทสเลยนะครับ ใช่
มันต้องอยู่ข้างล่างใช่ไหม
น่าจะ <laughs> พี่น้องเบิ่งครับม้วนเลยพี่น้อง ออนนะครับเอาละซ้ายขวานั่นละ โอเคนะ <laughs> ได้คูปองได้ของเรียนเลยพี่น้องเอา ครับพี่น้อง วันนี้ไม่ทันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีอะไรให้ครูปออยู่ มีพ่อพ่อแม่เขาฝากมาให้ครูปอเดี๋ยวต้องว่ากัน พี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สนิทพี่น้องคลิปหน้าจะพอมาพี่น้อง เพิ่งแล้วกันที่เป็นเห็นว่าน่ะมมสมาอีกแล้วน่ะเต็มไปแล้วมาเนี่ยอัญญาแท้พี่น้องนี่ เอาคลิปนี้ฝากไว้สนิทพี่น้องคลิปหน้าพอไหมบนเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องหมอตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL น้องเนาะเอา อย่าลืมใหม่กำลังใจพี่น้องเด้อเนี่ยเจอของหนึ่งที่ไหมพี่น้องไปกันครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ